สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เรากลับมากันอีกแล้ว <laughs> หายไปนาน ใช่ นานไหม นาน โทรศัพท์ผมไม่ได้พังนะครับ พอดี <laughs> ดักไว้ก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าโทรศัพท์ผมพังอีกเปล่า โทรศัพท์ไม่ได้พัง พอดีว่า มันติดงานหลายอย่าง แล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาเล่นเลย แต่ว่า ผมก็เข้ามาเล่นนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลานะ ผมเข้ามาเล่นอยู่ อัปเดตแบบ เล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวมีอะไรมาให้อัปเดตเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมารอนอนก่อน นอนก่อน นอนก่อน สังเกตนี่ นี่ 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 ข้างล่างมันมีหลุม รอแป๊บหนึ่งขอนอนก่อนนะฮะ ให้มันเช้าก่อน ทำอะไรตอนนี้ไม่ได้ครับ ไม่สะดวก ปึ๊บ นอนเรียบร้อยแล้ว ถามว่ามีอะไรมาอัปเดตก็ก่อนอื่นเลยนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างก่อนนะครับ พาไปดูข้างล่างก่อน ต้องขออภัยจริงๆ โห หายไปหลายวันเลย แต่ก็แจ้งไปแล้วแหละ แต่ไม่คิดว่าแบบ จะหายไปนานขนาดนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ นี่อัปเดตครับ ไม่มีอะไรฮะ ก็คือผมแค่แบบโชว์ห้องเก็บของเล็กๆน้อยๆ พอดีของมันเยอะ แต่ว่า นี่ครับดูแลครับ และอันนี้อะไรวะ อ๋อ เกาะม้า เกาะม้า พอดีว่าผมลง Texture Pack นะฮะ ตอนแรกผมลงไอ้นี่ด้วย White Shader ไอ้ Shader อะ แสงอะ แต่ว่า ผมกลัวเวลาอัดแล้วมันจะแหลกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะฮะ สรุป Optifine ผมก็ถอดออกไปแล้ว เพราะมันก็ไม่ได้แหลกอะไรมากนะ พอเป็น Texture Pack อันเนี้ยมันน่ารักนะครับ ถามว่าคลิปนี้ก็มาทำอะไร นี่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  เดี๋ยว ผมขอของออกก่อน ก็คือ โอ้ แกะเราเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ หายไปหลายตัวเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> ผมไปทำขนแกะ ก่อนอื่นเลยนี่ เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน อันนี้อะไรวะ Cobblestone คือผมเพิ่งลงวันนี้เลยไง ก็เลยยังไม่ชินกับ Texture Pack มากเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะทำอะไร ผมกะว่า ผมจะ พาชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน เอาชาวบ้านมาทำอะไร ผมจะเอาชาวบ้านมา ขอไปเสียงรถด้วยถ้าได้ยิน <laughs> ผมจะพาชาวบ้านนะครับ มาหาของ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ได้มาหาของดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจะเอามาทำร้านค้า NPC ซึ่งผมจะทำอันนี้ ผมจะทำอันนี้ครับ แล้วผมก็จะแลก ถามว่าทำไมพี่ต้องทำอันนี้ก็คือนี่นี่นี่ผมมาอวดกันมาอวดกัน โอ้โห เหมืองผมอยู่ตรงไหนท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะ ผมขุดเหมืองไว้ แต่เหมืองผมอยู่ตรงไหน นี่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 อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าหินเมื่อกี้เนี้ยมาจากไหนเยอะแยะ ก็คือมาจากตรงนี้แหละ เฮ้ย พอตรงนี้พอมันเป็น cobblestone แบบ texture pack แล้วมันดูเนียนตาดีเนาะ ก็คือผมขุดลงไปจนถึง สุดข้างล่างอะ และอันเนี้ยถึง bedrock แล้วเนี่ย แล้วผมก็ไปนู่น แล้วผมก็ไม่เจอแร่อะไรเท่าที่ควร redstone พอแล้วฮะ เยอะมาก ผมก็เลยกลับมาที่ Y12 เอ้ย slime แล้วมันบังเอิญพอดีว่าแถวบ้านผมมันเป็นคล้ายๆ slime ช้างป่ะ เพราะ slime เกิดเยอะมาก เนี่ย ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย slime เมื่อกี้เนี่ยแหละ เนี่ย ผมขุดไว้ผมยังไม่ได้ คือของผมเต็มอะ โอ้โห spoil แล้วแม่ ก็คือนี่ๆๆๆชุดแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อน ปึ๊บ นี่พอเข้ามาจากตรงนี้ไม่เจออะไรใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ผิดซอย นี่ซอยนี้ซอยนี้ นี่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 ซอยนี้ซอยนี้ โธ่ ผมเจอ diamond นะฮะ แต่ว่าไม่รู้กี่เม็ด ผมยังไม่ได้ลองไอ้นี่เลย ลองดูเลยว่ากี่เม็ด แต่ดูแล้วน่าจะประมาณ 5 เม็ด 1 2 3 4 อาจจะ 4 เม็ด 5 เม็ดนั่นแหละประมาณนี้แหละนะ แต่คือประเด็นมันไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ diamond 1กองแล้วนะครับ มาดูอีกกองหนึ่งฮะ ชวบแล้วผมก็ขุดทะลุมาเจอ แล้วผมก็เจอน้อง creeper กับ slime เล่นน้ำอยู่ ปึ๊บ ผมยังไม่ได้ปักท็อตไง ป๊าบ โอเค ก็คือ slime มันเยอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะเอาใช่ป่ะ ขึ้นมาทำไม นี่แน่ <laughs> ก็คือผมยังไม่ได้ปักท็อต เนี่ยผมบอกอยู่มันน่าจะเป็น slime ช้างป่ะ เขาเรียกว่า นั่นแหละพื้นที่ slime อะ หรือยังไงไม่รู้ แต่ว่าคือ slime เกิดเยอะมาก นะ โอเค ประเด็นนี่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  เห็นยัง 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 นี่อีกกองหนึ่งนะฮะ อีกกองหนึ่งนะ ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวปักไปก่อน ปักไปก่อน ปับ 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 แล้วก็ตรงนี้อีกกองหนึ่ง แต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็มาตรงนี้อีกนะ ทำไมพี่ไม่วิ่ง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงดิเลยลาวาก่อนดิ มาน้ำผมไม่ได้อุดหรอกฮะ เก็บไว้ไงแหละ ก็มาตรงนี้ครับ ไม่เจออะไร เจอแต่ skeleton ที่ผมมาตีไว้นะฮะ แต่ redstone กับ coal เยอะมาก นั่นแหละก็คือประเด็นที่ว่าผมอยากทำฟาร์ม ร้านค้าแรก NPC อะ นั่นแหละ เพราะว่าผมเจอ diamond เยอะแล้วผมยังไม่อยากขุด ยังไม่อยากขุด อุดไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนั้นลงก็ไม่ได้อุดฮะ เพราะว่า นี่ อุดก่อน อุดก่อน รอก่อน รอก่อน ปึ๊บ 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 ผมว่าผมจำได้นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวก็เจออีกกองหนึ่ง ทั้งหมดผมเจอกี่กองอะ 3 มั้ง 3 หรือ 4 กองเนี่ยแหละ แต่คือมันอยู่แถวเนี้ยอีก นะ ก็เลยกะว่าอยากจะทำสมุด Enchant ดีๆ ไว้แลก Fortune นะครับ แต่ถามว่าเราก็ต้องขุดไปก่อน 3 ก้อนใช่ไหม เฮ้ย ไม่ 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 คือผมลังเลอยู่ท่านผู้ชมระหว่างแบบ ไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ระหว่างแบบ ทำโต๊ะ Enchant กับไปทำร้านค้า NPC เพื่อที่จะ อะไร ผมมาผิดทางวะ ไม่ผิดไม่ผิดนี่อย่างเงี้ย เพื่อที่จะอะไรวะ จะเอา เลเวลเนี่ย ไปเสี่ยง แบบหา Fortune ดีไหม หรือจะไปเกณฑ์ Silk Touch ก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับ แต่ว่าผมอยากได้ Fortune เลย เพราะว่า diamond มันเยอะขนาดเนี้ย <laughs> ผมว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะคุ้มผมอะ ใช่ไหม ผมก็เลยยังไม่ได้ขุด ผมบอกแล้วว่าในเบื้องหลังผมก็เล่นแบบไอ้นี่ไง หาของ ก็คือตอนนี้เหล็กเราเยอะมาก ก็เลยลังเลอยู่ครับตอนนี้ แต่ว่ายังไงผมก็ต้องทำอยู่แล้วแหละร้านค้า NPC เพราะว่า เราได้ Fortune แล้วยังไงเราก็ต้องเอา Mending ใช่ไหม กับ Unbreaking กับ Efficiency นะ ก็คือขุดเร็วนั่นแหละ ก็คืออย่างน้อยต้องมี2ชุด แต่ Mending นี่มันหายากมากเลยนะกับ NPC แล้วพี่จะทำฟาร์มร้านค้า NPC ตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมลืมว่ามันคราฟยังไง อันนี้มันต้องใช้หนังงัว กับทำสมุด ทำชั้นหนังสือก่อน ชูการ์เคนเรามีแค่นี้เองผมก็ไม่ได้ปลูกไว้ น่าจะพอมั้ง ก็คือว่า อย่างน้อยเราก็ทุบๆเอาไง ทุบวาง ทุบวาง เราไม่ได้แบบ ทำหลายๆคนใช่ไหม ผมกะว่าจะทำสัก2คนก่อน แต่ก่อนอื่นเลยทำโต๊ะให้มันเรียบร้อยก่อน นี่เรามีงัวอยู่ เรามีวัวอยู่ หนังเรามีอยู่2แล้วก็ งั้นก่อนสิ่งอื่น เหนือสิ่งอื่นใดนี่ผมทำก่อนเลยดีกว่า ผมเตรียมโต๊ะของ NPC ก่อนเลยดีกว่า แล้วพี่จะเอา NPC มาไว้ตรงไหนใช่ไหม นั่นคือคำถามที่ดี ผมว่าผมจะทำห่างออกจากตรงนั้นมานิดนึง ไม่เท่าไหร่ นะฮะ ขอหน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะ คือมันจำเป็นจริงๆ เราเลี้ยงพวกนายมา พวกนายก็คืออาหารอันโอชะของเรา เราจะเอาพวกนายไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเลย ได้เท่าไหร่ละ ได้5อัน ไม่พอ แต่จริงๆฆ่าหมาดีกว่านะ หรือมันใช้ดาบได้ตีดีกว่าวะ ใช่ไหม ดาบมันตีดีกว่าปะ เฮ้ย หนังไม่ drop เลยเหรอ นี่ไง drop ละ 8 อัน เอาพอก่อน พอก่อน พอก่อน สงสารนะฮะ เดี๋ยวผมเอาข้าวมาเลี้ยงต่อ ไม่ต้องกลัว ชั้นหนังสือเหรอ ป๊าบ ปึ๊บ มันใช้ 1 2 3 พอดีเลยฮะ โอ้โห แบตเตอรี่เหลือต่ำ แป๊บหนึ่งฮะ แบตเตอรี่ผมเหลือต่ำ ไม่ต้องกลัว นี่แหละครับ เขาเรียกว่าเลียวของจริง อัดไปแบตหมดไป อึ๊บ ขออนุญาตชาร์จแบตสักครู่หนึ่ง แป๊บเดียว แป๊บเดียว จืบ นี่แน่ เรียบร้อย มา พอดีเลยฮะท่านผู้ชม ใช่ปะ พอดีปะ ผมจะทำกี่อันนะ 6 อ๋อใช่ ผมจะทำ2ชุด ไม้ข้างบนหมดยัง หมดแล้ว เนี่ยมันลงยากอะท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่แร่เหล็กเราก็มีเยอะเลย อันนี้ขนแกะที่ว่าเหลือจากการทำตรงนู้นนู่น ท่านผู้ชมไม่เห็นหรอก ฟาร์ม NPC นู่น นี่ก็ยัง มันก็กล่องเดียวกันนะ เอาไม้ออกมานิดนึงฮะ เอาไม้ไหนดีครับ ไม้อันนี้แล้วกันนะฮะ ไม่น่าพอเนาะ เอานี่ว่ะ jungle ดีกว่า เพราะว่าไม้ jungle เนี่ยแหละ ผมเอามาเพื่อใช้งานอย่างเงี้ยแหละ ผม ไม่ชอบเอามันไปตกแต่งอ่ะ มันไม่สวยอ่ะ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ 1 2 นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ 1 2 เรียบร้อย ผมได้แล้วฮะ 2 ชุด แล้วผมจะลากคุณวิลเลจเจอร์ยังไงเหรอครับ นั่นคือคำถามที่ไม่ดี ถุย ขอโทษฮะ คือคำถามที่ดีครับ แต่ว่าวิธีที่ผมลากประจำนี่ผมจะลากแบบด้วยการแบบพาน้องๆเขานั่งเรือนะฮะ <laughs> นี่ๆๆแป๊บนึงแป๊บนึง เอาให้หมดก่อน เรืออยู่ไหนวะ ใช่ๆๆๆต้องคราฟอันนี้ก่อน อันเดียวพอละมั้ง ปึ๊บ อ่ะ โอเค นี่แหละคือเรือ ทุย <laughs> คือเรือของเรา อ่ะ นี่เผาไปก่อน โอ้ยมืดอีกแล้วยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย โอ้ยตายละ แล้วผมจะทำพื้นที่ให้ วิลเลจเจอร์ ผมอยู่ยังไงเหรอฮะ ผมอาจจะ นั่นน่ะสิ ทำยังไงดีอะ สักครู่หนึ่งนะ นึกก่อน ผมทำยังไงดีเหรอ ผมมีไม้เยอะ ถ้างั้นผมทำล้อมรั้วก่อนละกันนะ ใครว่าไม่งามผมก็ว่าไม่งามแหละ แต่มันต้องทำเนาะ เอาไม้ไหนดี มันก็ต้องเป็นไม้ธรรมดาป่ะ ไม่เป็นไร ไม้ส้มได้ไม่เป็นไร นะ นี่ โอเค แล้วก็ jungle ปึ๊บ โอเคป่ะ เก็บ slime ball ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทอส ทอส ทอส ทอสนี่เหลือน้อยแล้วฮะ ขอออกมานิดนึง ปึ๊บ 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 ป๊าบ ถามว่าทำไมเหลือน้อย โคมันเยอะฮะ แต่ผมไม่ค่อยได้ขุด ปึ๊บ ไปครับ พร้อมฮะ อย่างน้อยๆ ไม่ได้พวก ฟอร์จูน หรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไว้เบื้องหลังผมค่อยไปทุบวางทุบวางเหมือนเดิม เบื้องหลังอีกแล้วเหรอพี่ เออนะ นี่ครับ ไหนๆก็ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง ไหนๆเราก็เจองัว <chuckles> ท่านผู้ชมเรียก ท่านผู้ชมเรียกวัว ว่าอะไร วัวหรืองัว <chuckles> มันแล้วแต่คนจริงๆนะ ปึ๊บ ผมต้องทำการรีบไป ซึ่งชาวบ้านผมถามว่ามีพอไหม มีพอครับ แล้วก็คือเยอะเลยแหละ แล้วก็มีอาชีพกันเกือบทุกคนแล้ว ถามว่ามีได้ยังไงพี่ ก็เพราะว่าผมไม่ได้ทุบโต๊ะอาชีพออก ใช่ไหม แล้วผมก็ต้องทำการแบบพาเขามาไกลๆ เพื่อที่ว่าจะ <chuckles> ให้เขาทำอาชีพที่ผมต้องการ ผมอาจจะทำมาแบบตรงไหนให้เขาลืมบ้านตัวเองได้วะ ไม่ตายซะด้วยนะ นั่นน่ะสิ มันต้องไกลแค่ไหนอะท่านผู้ชม เพื่อให้เขาลืมบ้านตัวเองได้ ก็ไกลอยู่แหละมั้ง เนี่ยผมต้องลากไปนู่นเลยอะ ถามว่าจะลากไปยังไง ก็นี่ไงครับผมเอาเชือกกับ เรือมา ผมจะใช้วิธีการนั่งเรือไป คือมันก็ลากไม่ได้ยากนะ วิธีนั่งเรือไป ผมว่าบางคนก็จะต่อไอ้นี่ไป เขาเรียกว่าอะไร ต่อรางรถไฟไป แต่วิธีนั้นนี่ ตอนนี้ผมยังไม่มีทรัพยากรมากขนาดนั้นน่ะนะ เนี่ย ไหนๆเราก็ดูเลยว่า ท่านเจ้าผู้นี้ เขารับแลกอะไร ขอผู้โชคดีหนึ่งท่านครับ รับแลกอะไร เรายังไม่อยากใช้อันเนี้ย ใช่ไหม อุ๊ย อ้าว หลุดไปซะแล้ว นี่ออกมา ออกมาสิ เนี่ยแหละฮะ ผมก็จะลากไปด้วยวิธีนี้แหละ ซึ่งถามว่าเสียเวลาไหม เสียสุดๆ นะ ปึ๊บ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ผมจะทำการ pause ไม่ นั่นแหละ ผมตัดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันตรงนู้นนะฮะ เมื่อถึงแล้ว เนี่ยมันจะมีอุปสรรคตรงนี้แหละ เชือกขาดนะฮะ มันก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไว้เจอกัน โอเคครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้ทำการลากน้องๆมาแล้วนะ ซึ่งนี่เลย ได้มา2ท่านนะครับ แล้วก็ นี่ผมก็ทำแบบลวกๆ <laughs> โอ้โห ว่าจะลากมาโคตรทรหดเลย แล้วผมก็อาจจะทำ2คนเนี้ย 2ท่านเนี้ย เป็นไอ้นี่ไปเลย เขาเรียกว่าเป็นอะไรไปนะ เป็นอะไรไปเลยอะ แบบเป็นพ่อพันธุ์เลยแล้วกันนะ แล้วคือพอผมวางไปเนี่ย พอเขาเปลี่ยนอาชีพ แล้วดันไม่มีอาชีพหนังสือแบบดีๆที่ผมต้องการเลย ซึ่งมันก็ไม่ตอบโจทย์เรา ถูกไหม คือเราจะให้เขาเป็นไอ้นี่ ปึ๊บ หนังสือก็ยังไม่มา เนี่ยแหละฮะ มันก็ต้องทำการทุบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งป๊าบ ฝนตกด้วย นี่ไงมาแล้วหนังสือ โอเค ไว้ค่อยว่ากัน แต่ท่านนี้เขายังไม่เปลี่ยนหนังสือให้ผมเลย ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย ไว้วันหลังผมแบบ เบื้องหลังอะผมไปทำให้มันดีๆกว่านี้ดีกว่า <chuckles> คืออย่างนี้มันไม่โอเคสำหรับผมเลยอะนะ จริงๆ ผมก็เป็นผม ผมก็ไม่อยากให้หนังสือดีๆหรอก เอาผมมาแล้วมาตากฝนอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ เนี่ยก็ทุบวางไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้เราได้ Efficiency 3 แล้ว ถามว่าดีไหมดี เก็บไว้ก่อนก็ได้ อ้าวนอนแล้วเหรอ นอนแล้ว ผมมีเตียงอยู่ เอ้า เตียงผมไม่มี ผมเอามาหมดแล้วนี่หว่า ชิบหายละ ชิบหายละ ไม่น่ามีอะไรมั้ง ไม่น่ามีอะไรมั้ง ปึ๊บ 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 โอเค นะ <chuckles> ลุกก่อนได้ไหม ท่านลุกก่อนได้ไหม แหวะ ลุกก่อน เอาไงดีวะ ไม่มีเตียง แล้วมันก็ไม่ได้ไกลบ้านผมมากเท่าไหร่อะเนี่ย เพราะว่าผมลากมาแบบก้ำกึ่ง เพราะว่าเผื่อว่าอนาคตผมจะทำฟาร์มเหล็กอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องแบบแยกกันนิดนึงอะ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะ นี่มัน texture pack อันนี้เป็นสีไก่ด้วยนะครับ ซึ่งโอเครอบนี้ ภารกิจก็ถือว่าสำเร็จไหม ก็สำเร็จแหละ สำเร็จเพราะว่าผมลากเขามาได้2ท่าน แล้วก็มีร้านค้าแล้ว แต่เราต้องรีบไปนอนให้ฝนมันหยุด เพราะว่าถ้าเราไม่รีบนอน เกิดฟ้าผ่าซอมบี้โดนเรียบร้อยแน่ๆ โอเค ระหว่างผมวิ่งไปก็ จะถึงบ้านแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ นอนก่อน นอนก่อน ให้ฝนหยุดก่อน ปึ๊บ เปิดประตู อุ๊ย สวัสดีนาย ว่าไง โอ้โห ใส่เสื้อน่ารักซะด้วยนะ ปิดประตูครับ ไม่ต้อนรับแขกอะฮะ นอน มาบ โอเคครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า เพราะถือว่าภารกิจเราสำเร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาขยายร้านค้าตรงนั้นแหละ ด้วยการใช้2ท่านนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะทุบรั้วให้เขาอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะโยนขนมปังให้เขาทำปฏิกิริยาเนาะ ให้มันขยายพันธุ์กันไป <laughs> สำหรับ part นี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ มาไวไปไวใช่ไหม ไม่นะ ผมว่าไม่นะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ถามผู้ชมก่อนว่าชอบ texture pack อันนี้ไหม ถ้าไม่ชอบก็ยังไงบอกแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย